รู้ไหม ทำไมคนถึงเลือกซื้อบ้านนอกโครงการ เพราะด้วยงบที่เท่ากัน เราสามารถได้เนื้อที่บ้านที่ใหญ่กว่ามาก อย่างบ้านหลังนี้ที่วันนี้ผมพามาดูครับ อยู่ลาดพร้าว หกสิบ แค่ สามร้อย เมตรจากปากซอย สี่ร้อย เมตรจาก mrt โชคชัย สี่ ด้วยขนาดที่ใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสี่ ตารางวา ถ้าเป็นบ้านในโครงการอยู่ใจกลางลาดพร้าว หกสิบ อย่างนี้ จะต้องมีราคา ยี่สิบ ล้านขึ้น แต่บ้านหลังนี้ วันนี้เจ้าของประกาศขายแค่ สิบสี่จุดเก้า ล้านเท่านั้น บ้านเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับ สภาพบ้านพร้อมอยู่ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แถมยังมีเรือนคนขับรถและเรือนแม่บ้านอยู่ด้านหลังบ้านต่างหาก ด้วยพื้นที่ที่ใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสี่ ตารางวา จึงสามารถจอดรถได้ถึง สี่ถึงห้า คันสบายๆ การเดินทางก็สะดวกครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งทางถนนลาดพร้าว และถนนรัชดาภิเษก ด้วยซอยลาดพร้าว หกสิบ เป็นซอยที่ไม่ได้ลึกมาก จึงเป็นซอยที่เงียบสงบ เหมาะแก่การพักอาศัย ฟังมาถึงตรงนี้ บ้านนอกโครงการก็ดีอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลาง จ่ายน้อยแต่ได้พื้นที่มาก แถมอยู่ใจกลางเมือง ถ้าเกิดสนใจหลังนี้ก็ติดต่อชัยณรงค์คนอสังหากันมาได้เลย